โอ้โหเปิด ulti เลยครับเปิด ulti กูเลยครับเปิด ulti กูเลยครับเยี่ยมครับเราได้ครับสวยครับจังหวะสุดท้ายนี้จังหวะสุดท้ายนี้ยังไงครับ ยังไงครับโอ้โหยังไงครับเพื่อนฮิวฮิวกูหน่อยครับฮิวกูหน่อยครับเพื่อนเพื่อนฮะสวยครับ
Yeah, boy!
โอ้ลูคาริโอก็ว่าทำไมมันแบบมันเป็น meta นะฮะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยเลือกหยิบมาใช้กันเยอะ เพราะต้องบอกว่าก็ต้องใช้ step ในการเล่นเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้
Ready, go!
ไปชูดก่อนนะไปชูดก่อน สวยครับ ผมไปชูดอย่างเดียวครับตอนนี้ อืมมันเกี่ยวอย่างนี้ได้ด้วยครับ อ่าเพิ่งเห็น skill ครับ ว่ามันเกี่ยวแบบเมื่อกี้ได้ด้วยครับโอ้โหมันยกเกี่ยวกลับมาเลยนะ
Wow.
นี่ฮะโอ้โห อ๋อมันใช้ได้ครั้งหนึ่งครับ skill Extreme Speed ก็คือถ้าใช้สโตนศัตรูเนี่ย skill มันจะรีเลยอะ เนี่ยเท่ากับใช้ได้สองที อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ผมชูอย่างเดียวครับช่วงนี้ ได้สองทีครับนี่ครับสามทีครับ สวยครับ นี่เลเซอร์กลับมาแล้วนะครับตอนนี้
เชื่อมต่อบลูทูธฟังก์ชัน
เอ้านี่มาไงครับเนี่ย มาไงครับเนี่ยมาถึงก็มาให้คิวครับ เยี่ยมแบบนี้ โอ้โหยับยับครับอย่างนี้อ๋อ skill มัน mobility มันสูงขนาดนี้นี่เองทุกคน โอ้โหมันใช้ได้สามทีเลยเหรอ เมื่อกี้ ทีมฝั่งเขาได้นี่ไปด้วยนะ อือหือ เจอทั้งยกเจอทั้งกระโดด อือหือเขาได้โรตอมไปด้วยครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
โอ้โหนิดเดียวครับ เราไม่รู้ว่า skill จริงๆ ulti ของลูคาริโอนี่มันมันจะแรงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนี่ยยังใช้ไม่เป็นนะครับ เข้าป้อมเลยครับโรตอม อืมแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยมัน เนี่ยได้สองโอ้ย skill พลาดครับ ไม่รู้ว่าผมดังไปกี่ทีแล้วเนี่ยลืมไปละ ขอบคุณอ๋อขอบคุณพี่นนท์ครับส่งดาวห้าสิบดวงขอบพระคุณมากครับพี่ขอบพระคุณครับ เยี่ยมโหแต่มันก็ปวดเราได้นานกันนะ อ่ะนั่นไง กูมาไม่ทัน ทีมเราแตกนะครับเรียบร้อย โอ้โหหลับครับ แล้วเจออันตีอีกโอ้โหฟันตีฝ่ายเรานี่ว่า อืม อืม โอ้โหจะโดนเตะครับจะโดนเตะครับทุกคนสวยครับโอ้โหเพื่อนมารับซับสวยครับ เพื่อนมารับซับสวยเปิดอันตีเลยครับอย่างนี้ โอ้โหเนี่ยครับ เรายังไม่รู้จังหวะการใช้ไปโดนเตะตายก่อนนะทุกคนเอาแต่เซราล่าเรายังได้อยู่ครับ กูโดนหลับอีกแล้ว เขาได้เขาได้นี่เปล่า สวยครับโอ้ เราต้องต้องเก็บก่อนครับ สวยครับแล้วเราได้นี่ด้วยครับ โอ้โหเปิดอันติเลยครับเปิดอันติกูเลยครับเปิดอันติกูเลยครับเยี่ยมครับเราได้ครับสวยครับจังหวะสุดท้ายนี้จังหวะสุดท้ายนี้ยังไงครับ ยังไงครับโอ้โหยังไงครับเพื่อนฮิวฮิวกูหน่อยครับฮิวกูหน่อยครับเพื่อนเพื่อนฮะสวยครับ
Yeah, boy!
ห้าสิบแต้มครับ สวยๆเลย เฮ้ย เปิดอันติเลยเหรอ อะไรกันครับนั่น <laughs> น่าจะกดผิดหรือเปล่า
The final stretch! You can do it!
ไปเอากลับบ้านก่อนแล้วกัน ไปคาเมกไล่ไปสวยครับ เออเอาดิ
What a goal! Yes, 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 yes. What a goal!
อืม เออ เยี่ยม สวย มากันให้ กันให้ ไป คน
You're on fire!
สวยครับ แต่ก็ต้องบอกว่า เอ่อ คาร์บิคอนเขาเล่นดีนะ ฝั่งทีมเขาอะ จังหวะเดินอย่างดีอะ นี่ อ๋อ ก็ว่าทำไมมัน มันแดดได้บ่อยครับ เพราะว่า skill นี้นี่เองครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันได้แค่ทีเดียวหรือสองที เพราะว่าเมื่อกี้มันก็มีเหมือนกันนะที่เป็นสองทีอะทุกคน อ้าว อันนี้มันจะไม่ทำ ไม่ทำ damage เหรอวะ ให้เขาทำไปครับ เบาๆ เบาๆ เอา เอา บวกหนึ่งหนึ่งก็ดู เอา โอ้โห เขาเปิดตีครับ
Three, two, one.
เจอจุก เจอจุก เจอจุก
You win!
อือหือ เราชูไปสองร้อยกว่าแต้มเดี๋ยวเนี้ย ไม่ทันได้คิดถึงคะแนนตัวเองครับ กำลังมันกับการใช้ skill อยู่